กลับแล้วครับ ไม่รู้บุกว่าบ้านใครก็ไม่รู้
กลัวตกท้องร่อง <laughs> กลัวตกกลัวตก
เจ้าของบ้านเขามาแล้วรีบเดิน <laughs> เพราะว่าสองข้างทางอะบรรยากาศเป็นอย่างเงี้ย นะ รีบหนีเข้ามากันแล้ว <laughs> ไม่รู้บุกว่าบ้านใครก็ไม่รู้
เออรอดแล้ว ไม่ตกท้องร่องแล้ว อ๋อรอดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีมาละ
<laughs> มีราวแล้วมีราวจับละ
เมื่อกี้มันไม่มีราว มีแต่สะพานอย่างเดียว และแคบด้วย
แดดร้อนละ ใส่หมวกกัน เออจักรยานมาเยอะแยะเลย
นิดหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นคนจะเยอะกว่านี้ที่เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ชนชนตกใจหมด <laughs> จักรยานชน
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ระวังเหยียบขี้หมาเลย
ตาไม่ได้มองขี้หมา เนี่ยดูที่ทางเดินเป็นอย่างเงี้ย เออ ถ่ายไม้เก่าๆนี่ดิเบา หยุด